คือเขาจะอยู่ด้วยด้วยกันกับเราไปตลอด ผมมั่นใจอย่างนั้นแบบอัลบั้มห้าอัลบั้มหกอัลบั้มเจ็ด มีตลอดครับ แล้วก็ผมหวังให้วงเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วด้วย ผมหวังให้วงเป็นคลาสสิกอะ
มันไม่ได้แบบปล่อยปุ๊บแล้วก็สามเดือนปุ๊บแล้วก็เฮ้ยดังแล้วมันไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นนะแบบจริงๆคือประมาณว่าเราปล่อยช่วงสองพันสิบสี่แล้วสองพันสิบห้าปลายปลายปีใช่ไหมแล้วก็ช่วงปลายปีก็ยังแผ่วอยู่อะช่วงต้นปีมันเป็นช่วงแล้วช่วงต้นปีของของปีต่อไปก็เป็นช่วงที่เหมือนเรามีเทคนิคเรียกว่ากองโจรอะก็คือเรานำไปเรานำเพลงของเราเนี่ยไปเสนอตอนร้านต่างๆแล้วก็ตะลุยเล่นกันในราคาที่แบบเรียกว่าเท่าทุนอะเกือบจะเท่าทุนเลยดีกว่าครับเราก็ไปเรื่อยๆ
มันไม่ได้เหมือนตอนนี้ที่แบบ ขึ้น trending อันดับหนึ่ง YouTube หนึ่งวันหนึ่งล้านมันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันจะค่อยๆ จนเราไม่รู้ตัวว่าแบบอ๋อคนรู้จักเพลงนี้กันหมดแล้ว
หนึ่งคน และผลคือเขาจะไป
คือเพลง แปดสิบ เนี่ยผมมองนะมันต้องขึ้นตั้งแต่คอมันครับตั้งแต่รากมันมันจะมีโครงสร้างของมันอยู่ไม่ว่า sound ยังไงก็ตามผมว่าคนที่ฟังมันจะรู้สึกว่ามันเก่าต่อให้ arrange หรือว่าใช้ sound ทันสมัยขนาดไหนจะรู้สึกว่ามันเก่าเพราะมันมีรากฐานอยู่แต่ว่า ผมมองว่าเพลงไทยที่ ที่ใช้ sound เก่าสมัยนี้มันพลิกจากแบบ เราไม่ได้มาจาก แกนตรงกลางแกนตรงกลางที่เป็นแผนที่ของเนื้อร้องไม่ใช่มันเป็นแกนตรงกลางที่เป็นเป็นเครื่องดนตรีแทนแล้วก็เมโลดี้กับวิธีเล่าเรื่องสมัยใหม่มากๆ modern มากๆมันเหมือนกับเป็นการกลายพันธุ์ที่ดีครับ เพราะว่าถ้าถ้ามันไม่มีการกลายพันธุ์เราก็จะได้ได้ฟังแต่ คอของเนื้อร้องอย่างเดียวใช่ไหมอันนี้เราก็จะมีแบบคนฟังก็จะได้เลือกว่าแบบชอบแบบนี้ชอบแบบสมัยใหม่หน่อยชอบเมโลดี้ modern modern หน่อยแต่อยากได้ sound เก่ามันก็จะมีให้ฟัง
จะไม่ยืนชิดเคียงกับใคร
แบบผมไปดูเพนกวินวิลล่าไงครับเป็นทั้งแฟนด้วยเป็นทั้งลูกพี่ด้วยครับเพราะฉะนั้นเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยแต่ถ้าเกิดพูดจริงก็คือผม เป็นคอนเสิร์ตที่จบมาแล้วอิ่มเอมใจเพราะว่าเราเราไม่ได้ไปดูคือแน่นอนเราไม่ได้ดูด้วยสายตาที่การศึกษาเราไปดูเพื่อเสพความสุขรับพลังจากคอนเสิร์ตนั้นจริงๆ
ผมเป็น คอร์เนเลียส ที่สตูดิโอโคส
โอ้โหอันนี้ขั้นสุดยอด
ญี่ปุ่น
สุดตีน
ได้ไปดูด้วยกันหมดเลยครับ
ใช่ไปดูกันทั้งวงครับ
แค่อยากจะทำเพลงที่เกี่ยวกับคอนเสิร์ตแค่นั้นเองครับสมมุติว่าเรามีคนรัก แล้วก็บอกว่าชอบวงนี้จังเลยว่าเรามาดูด้วยกันแล้วก็มาถึงวันหนึ่งเนี่ยเราเลิกกันไปแต่ว่า ยังไม่ไปดูเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ยังมาดูวงนี้ให้เธออยู่นะ ถึงแม้ว่าแบบการไปดูวงนี้มันจะเป็นการตอกย้ำเรามากๆว่าแบบให้เราคิดถึงคนนี้แน่ๆแต่ว่ามันเป็นเพลงอกหักที่ที่เผชิญหน้าครับที่พร้อมที่จะแบบ ยอมรับความเจ็บปวดครับสุดท้ายก็ไปดูแล้วก็จะเว้นที่ข้างๆให้จินตนาการว่าแบบ มีเธอมาดูด้วยกันไม่ได้แบบดูสิ้นหวังขนาดนั้นเป็นเป็นการแบบเผชิญนะครับ ครับมีความโพสิทีฟอยู่ในนั้น
เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ
เฮ้ยนี่มันเนื้อเพลงเก่า
<laughs> จริงๆมันเสร็จมานานแล้วครับเพลงเนี้ย
โอ้โหก่อนโควิดก่อนโควิดรอบแรกอะ
ใช่ครับ ถ้าคนที่มีแผ่นเสียงอัลบั้ม Pillow War อัลบั้มสามนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเพลงคอนเสิร์ตเนี่ยอยู่ตรงตอนสุดท้าย เพราะว่าเพลงคอนเสิร์ตมันเสร็จก่อนอัลบั้มนั้น เราก็เลยได้เหมือนกับ
To be continue
ใส่เป็นอ่าใส่แบบ
โยนลูกเล่นไว้หน่อย
ว่า
บัมหน้าเรา
อัลบั้มต่อไปคุณจะเจอกับเพลงนี้นะ
อ่า
ใช่เพราะในปกจะเป็นรูปพี่ณะเดินออกประตูนะเหมือน
เหมือนกับเราจะเปลี่ยนผ่านไปสู่อัลบั้มใหม่แล้ว
continue
เหมือนเป็น Exhibition เนี้ยจัดขึ้นเพื่อ เพลงคอนเสิร์ตครับ ดังนั้นมันจะมีห้องที่ ดีไซน์เหมือนกับใน เอ็ม วี ดังนั้นเพลงอื่นที่เหมือนกับเป็นการเฉลิมฉลองสิบปีของพวกเราอ่ะ มันจะมีเพลงตั้งแต่อัลบั้มแรก อัลบั้มสอง อัลบั้มสาม มาถึงเพลงคอนเสิร์ต มันจะมี ความความล้อให้เหมือน เอ็ม วี ในแต่ละเพลงอยู่ เรามีเพลงเพลงหนึ่งเราปล่อยไปแล้วรู้สึกว่าเราจะไม่ได้เล่นให้คนฟังในปีสองปีนี้แน่ๆ มัน มัน burn out นะ มันไม่รู้สึกว่าแบบแล้วกูจะทำเพลง ไปทำไมอีกวะ ในเมื่อแบบทำไปก็ไม่ได้เล่นอีก คือการจัดขึ้นครั้งนี้ก็รู้สึกว่าแบบยังโอเคนะที่แบบ ทำเพลงคอนเสิร์ตมาแล้วเสร็จมาแล้วสองปีโฮมาเรื่อยๆสองปีแล้วเล่นปล่อยปุ๊บ อ่าก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นอีกหรือเปล่า สุดท้ายก็ได้เล่น ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เจ็ดวันก็ยังรู้สึกว่าแบบรู้สึกดีขึ้นมานิดนึงครับ ดังนั้น มันเป็นการเติมไฟให้เราด้วย
สมมติทีมฟุตบอลใช่ไหมเข้าใจตัวสำรองมากขึ้นอะที่เขาไม่ได้ลงอะแม้แม้ว่าทีมจะชนะโดยแต่ว่าสิ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาอยากทำคือลงไปแข่งเพื่อที่จะเตะฟุตบอลอะเราเราคือเราไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นกิจกรรมโปรดของเราทำเลยมันคือเรื่องของเรื่องของการทำสิ่งที่ ตัวเองชอบด้วยเลย
บังเอิญยังรักกันอยู่ คงจะรู้กันในไม่ช้า ว่าความรัก
เขาพร้อมจะเติบโตไปด้วยกันกับวง คือ ไม่ว่าจะมา เพิ่งมาอัลบั้มสองหรือมาอัลบั้มสามหรือเพิ่งมาตอนเพลงคอนเสิร์ต คือเขาพร้อมที่จะรับว่าแบบเราจะเปลี่ยนไปทางไหน มีตั้งแต่อัลบั้มแรกอะตั้งแต่ถ้าได้คิดจะลืมเขา เห็นตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียน
ตอนนี้กำลังเข้ามหาลัยกำลังจะจบกันแล้ว
บางคน มีลูกแล้ว บางคนแบบ คือเขาก็เอาลูกมาวิ่งหน้าเวที คือเขาจะอยู่ด้วยด้วยกันกับเราไปตลอด ผมมั่นใจอย่างนั้นแบบอัลบั้มห้าอัลบั้มหกอัลบั้มเจ็ด มีตลอดครับ แล้วก็ผมหวังให้วงเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วด้วย ผมหวังให้วงเป็นคลาสสิกอะ
สมมติว่าเรามีเครื่องเล่นเพลงอยู่หนึ่งเครื่องอะแล้วก็ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนเครื่องเล่นเพลงไม่ว่าจะเป็นอาจจะย้ายจาก iPod มาเป็น iPhone หรือจากเครื่องเล่นนี้ไปสู่เครื่องเล่นเนี่ย เราจะมีอัลบั้มเนี่ยเราจะใส่เพลงในอัลบั้มเนี่ยไว้แรกๆก่อนเสมอแล้วนอกนั้นค่อยเป็นการอัปเดตบันทึกอยู่ในความทรงจำว่าเนี่ยเรา ถ้าจะเป็นเหมือนจดหมายเหตุของชีวิตเราว่าตอนมสามที่ผมมีเครื่องเล่นเครื่องเล่นเนี่ยผมมีตอนมสามปัจจุบันเนี่ยผมก็จะมีอัลบั้มนี้อยู่ใส่ไปอยู่ไปแรกๆเหมือนบันทึกบันทึกความทรงจำว่าตอนมสามเราชอบวงนี้มากๆตอนมหก เราชอบวงนี้มากๆแทบจะเป็นแบบ ไทม์ไลน์ในใจไปเลยว่าเป็นการกำหนดช่วงชีวิตเลยว่ามหกเราทำอะไรเราฟังอะไรอยู่ซาวด์แทร็กในชีวิตตอนนั้นเราคืออะไรอยู่อะไร
ซึ่งซึ่ง เราดีใจมากๆนะ ถ้าเราจะเป็นแบบนั้นนะครับ